ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Sneak Peek ของ Anime Reborn กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะมาอยู่กันกับ Sneak Peek ของ Anime Reborn นะครับผม ก็ต้องขอเกริ่นก่อนเลยว่าณปัจจุบันเนี่ยผมได้เป็นแฟนของ Anime Reborn เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยแทบจะไม่มีการอัปเดตคลิปหรืออัปเดตเกมอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Anime Adventure ที่มาเปิดใหม่อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ค่อยสนใจอะไรเยอะจนกว่าเกมมันจะเปิดนะครับผม หรือว่า map อื่นๆที่เพิ่งมาเปิด หรือการอัปเดตใหม่ๆของ map อื่นนะครับ อย่างเช่นล่าสุด Anime Vanguard ก็มีการอัปเดต แต่ตัวผมเองเนี่ย ไม่ได้มีความอยากจะไปเล่นอะไรเลย ในเมื่อผมมีความสุขกับความทุกข์ทรมานในการลงนรกหาโกฮังหาแกมมาอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่คือความสุขของผมในแผ่นนี้เลยเนาะก็จะอยู่กับ Anime Reborn ยาวๆเลยใครจะขึ้นเรือก็ขึ้นเรือมาได้เลยนะครับกับการที่ไปลองอะไรใหม่ๆเนี่ยมันคงจะพักไว้ตรงนั้นระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วการที่ Anime Reborn เนี่ยมี AA มาเปิดมี AV มาเปิดแล้วดึงดูดคนให้ไปเล่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออดีแล้วผมจะได้อยู่กับเกมที่คนเล่นไม่ได้เยอะมากเขาจะได้ไม่ถูกเพ่งเล็งก็ผมไม่ได้เล่นยาวๆสนุกของผมไปนะครับไม่งั้นคือเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนกรณีของ AA ที่โดนลิขสิทธิ์แล้วก็ร้องห่มร้องไห้แต่ตอนนี้คือมีความสุขมากๆตั้งแต่โกฮังแกมมาอะไรมาซึ่งอันนี้ patch ต่อไปนะครับจากการที่ผมคุยกับน้องๆก็เนี่ย น้องๆก็บอกว่าเฮ้ยพี่อันนี้ patch ของ Black Clover นั่นเองโอ้โห ผมรู้สึกได้ว่าสนุกกันอีกแล้วสำหรับ Anime Reborn และเอฟเฟกของยูโน่นะครับคือสวยงามมาก และแอสตาคือมีการกระโดด 2 ชั้นอีกแล้ว คือเป็นกิมมิคของ Anime Reborn มากๆ พวกตัวละครที่แอนิเมชัน2ขั้น 2 ขั้นคือแบบกระโดดปุ๊บปุ๊บแล้วก็ฟันอีกที หรือว่ากระโดดปุ๊บปุ๊บแล้วก็ยิงอีกทีอะไรอย่างนี้ ลองมาดูกันอีกทีครับ สำหรับ สไตล์ของโมเดลคือเป็นแนว 3D อีกแล้ว 3D แบบขึ้นมาเป็นก้อนแบบนี้เลยนะ ผมก็ถามว่าชื่นชอบไหมสไตล์แบบนี้อยู่แล้วครับโมเดลที่ผมไม่ได้ชอบแต่ทำออกมาในทิศทางเดียวกันก็ถือว่าใช่นะครับคือไม่ได้ชอบแต่ใช่ นี่เอฟเฟกต์ของยูโน่ที่ไม่ได้เละเทะจนเกินไป แล้วก็แอสตามาเมื่อกี้มีการตวัดดาบขึ้น ตวัดดาบขึ้นครับปั๊บแล้วก็กระโดดปึ๊บ ฟันกลางอากาศหนึ่งทีแล้วก็กระโดดลงมาซ้ำอีกทีครับ สุดยอดสุดยอดโอ้โหรอเล่นเลยสำหรับ patch นี้นะครับต่อมานะครับ นี่คือ เทอร์โบหรือโอคารุนหรือคุณยายสปีดที่ผมเห็นแล้วสวยที่สุดตั้งแต่ผมเห็นมาใน map อื่นแล้วด้วยความที่ว่าผมอวยแบบนี้ด้วยอ้าวเราบอกเต็มที่เราออกตัวแรงนะครับเพื่ออะไรอ้าวรักใครรักจริงไม่เคยทอดทิ้งให้ใครเสียใจนะครับผมตัวผมเนี่ยถ้าผมรักใครก็รักจริงนี่คือแอนิเมชันที่แบบโอ้โหมันนั่งหายากต้องลงนรกต้องอะไรอีกแน่นอนแต่ความแบบทุกคนดูดี เฮ้ยเฮ้ยแอนิเมชันแม่งอย่างอวยอะโอคารุนมันอวยเกินแล้วดูดิ ดูตาดู โอ้โห แล้วดูแบบสายตาที่มันมองมันผมเคยเห็นมันมีชีวิตขนาดนี้ครับปกติ unit แม่งแทบจะเฉยๆเลยแต่อันนี้คือ มันคือโอคารุนที่มันดูมีชีวิตมากอะทุกคนดูดิ เหมือนแม่งใช้ motion capture อะไรคือการที่คนมาแสดงยืนอย่างเงี้ยแล้วก็กรอกตาไปกรอกตามาผมแบบ oh my god เฮ้ยอันนี้คือพลาดไม่ได้ให้ตายยังไงผมก็ไม่มีวันที่จะพลาดได้รับตัวนี้และนี่คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมแอบน้อยใจมาตลอดคืออะไรรู้ฮะ คือผมน้อยใจว่าเฮ้ย map อื่นเขามีเทอร์โบมาแล้วอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้คาดหวังว่า Anime Reborn จะเอามาเพราะว่า เขาจะมีสไตล์การปล่อยของมาอะไรเงี้ยอย่างเช่น Dragon Ball Super Super Hero อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีความคิดว่าจะเอามาอะไร Black Clover อะไรเงี้ยก็เป็นไทม์ไลน์ของเขาหรือว่า Secret ในตู้ที่เป็นริมูรุอะไรเงี้ยก็รู้สึกมีความว้าวอยู่แล้วแต่นี่คือ oh my god แล้วทำออกมาได้โคตรเวอร์ในขณะที่ map อื่นๆเขาก็นำมาแต่ผมบอกเลยนะว่าตอนนี้คือผมภูมิใจมากๆแล้วกับการเลือกอยู่กับ Anime Reborn นะ คืออย่างน้อยคือถ้าผมได้เล่นโอคารุนตัวนี้นะโอ้โหเขาเรียกว่าฟินครับฟินเลยแน่นอนเลย โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแรงไฮของ Anime Reborn ใครชอบโอคารุนตัวนี้ไม่ชอบอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้นะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปของ Anime Reborn ใครจะขึ้นเรือตามมาหรือเล่นทุกเกมก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับแต่ตอนนี้คือผมว่าผมได้อะไรแล้วคืออีกอย่างหนึ่งผมขอพูดเลยก่อนจบคลิปเนี่ยพอดีว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับกับการที่อะไรรู้ปะ ที่ map มันมีการแข่งขันสูงๆเนี่ยแล้ว ผมเลือก map ที่ผมมีความสุขที่จะอยู่ ประมาณนี้ละกันนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย